สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันศุกร์ที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับหมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยนำข้อมูลจากสบคมารายงานให้พี่น้องอสมรับทราบรับฟังกันนะครับ วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดราย ซึ่งน้อยกว่าเมื่อวานนี้นะครับ ในหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายนี้พบติดเชื้อจากที่ไหนกันบ้างนะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับแปดสิบเอ็ดราย จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนเจ็ดสิบสามราย เป็นผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกันสิบสามรายนะครับก็คือที่มาจากเส้นทางชายแดนเส้นทางธรรมชาตินั่นเองนะครับ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ยี่สิบเอ็ดราย สรุปแล้วนะครับผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ราย หายป่วยแล้ว แปดพันสองร้อยแปดสิบแปด รายซึ่งเพิ่มขึ้น หกร้อยยี่สิบแปด ราย ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ สามพันเก้าสิบสาม ราย เสียชีวิต หกสิบเก้า รายนะครับไม่มีเพิ่มขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องอสมครับดูแลสุขภาพของพี่น้องอสมด้วยนะครับเวลาไปเยี่ยมเคสที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ตลอดทั้งพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ตามนะครับที่ต้องดำเนินการเฝ้าระวังคัดกรองนะครับต้องเข้มข้นนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยและต้องเข้มข้นด้วยมาตรการด้านสาธารณสุขนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันมันล้างมือตรวจให้ไวใช้แอปหมอชนะด้วยนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติการจะตกนะครับและก็ขอความร่วมมือช่วยกันนะครับควบคุมป้องกันโรคทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องอสมสู้ๆนะครับ รับรองครับ โควิด สิบเก้า จะหมดไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอนครับพี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารที่ดีที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปและถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ